แสดงว่ามือมืออื่นหมอก็ให้ไปอีกตินี่ มืออื่นเขานัดย้ำใดวะนี่ นัดย้ำเต้า โอ้
ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ได้ถือไม้ท่อนบักใหญ่เลยวะ เออแซ่บบ่ นี่ล่ะค่ะที่เมื่อวานหายไปเบิดมือกะย้อนไปตัดไม้นี่ล่ะค่ะ ทวน โอ้แม่หอบไว้เลยวะ แม่กินใบลูกกินอัน ก้านมันเอาลอกเปลือกกินเอาเออ เออ ลอกกินเปลือกเลย อันนี้อาบน้ำนะคะแต่งตัวใส่โบรายเลย โอ้ยโบรายว่าสัน ใส่โบรายแดงเลยนะคะไปจะไปเที่ยวไหนเนาะวันนี้ ไป
ฮะได้ไปทำ
มันจะคำ
มาแม่ยางมามา
ไปเร็วเร็ว เร็ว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  เออถือไปพร้อมเลยไปแม่บอกกินดอก แม่กินตะไบ เอาบ่ไป
มามา มาเร็ว
ห่วงแม่อยู่ ไป ปิดปีปิดตาลาปิดปิดปิด แสบกระดอกกระเดีย แสบอีหลีอีหลอ
ใจสวยก็ใจสวย ใจสวยลูกใจสวย ใจสวย
อืม <laughs> ยินแต่เสียง
สวัสดีครับ มึงมึงรอเปียกกันกินเด็กเครื่องนึง
ลอกเปลือกกินแล้วค่ะคุณ สมุนไพรชั้นดีพี่ปีว่าให้แม่กินใบไปเลยหนูสิเอาอัน ลำมันมากินเอง เออ ให้ถือไปนำ เออ
มามา
เออ
จะเอาตัวนั้นไป
เออไป
อ๋อขางข้างมาด้วย มามันจะนั่นละ หาหาแม่หน่อย แม่หน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปออกกำลังกายยามมื้อแลงนะคะ ทางโครงการนะคะได้มาบอกแล้วนะคะหัวหน้าชัย ได้มาบอกแล้วนะคะว่าวันที่ยี่สิบสี่นะคะสาวปีนะคะ ไปเอ่อ อะไรนะ วันคริสต์มาสนะคะอยู่สระการบินไทยนะคะ
เฮ้ย
ปิดปีปิด
เฮ้ย
บ่ค่อยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
บ่ค่อยแล้วพี่ปีว่า
เฮ้ย
ทางมันชันทางมันชัน <laughs> มันไหลปืดไหลปืดเลยพี่ปีบอกเบรกไม่อยู่แล้วจ้า
มาพี่เดี๋ยวไปเขายังขางข้างเถอะ
ว้าวแห้ง
มันบ่มีรถมาเด้อ
เอากุลสตรีเป็นผู้ดีเขาก็ต้องแอบข้างทางตัว เดี๋ยวเราจะไปถามข่าวพ่ออู๊ดนะคะเป็นยังไงบ้างไป หาหมอมาไปฟังผลมา
งั้นไปเที่ยว
ไปฟังผลมาเป็นจังไดแน่ คุณหมอว่าจังไดแน่
ไปเที่ยว
มาต้องมีเสียงมาก่อน ต้องทักทายกันก่อน
แก้มป้องเขาบ้านนะบ่แก้มป้องนี่เฮ้ย เงินก็ยายเฮ้ย
เงย โอ้โห เสียงควายล่มแม่ปวดปวดเลยวะ เป็นจังไดคุณหมอว่าจังได ฮะ
โอ้ย
เป่าปอด เป็นน้ำปอดติ คุณ คุณ <laughs> ห่วงห่วงมีตัง ทั้งห่วงมีตังทั้งอยากเล่นน้ำพี
อืม มีตังมีทอง
มานี่มานี่เขาว่า
มีทองมาแล้วมีทองมาแล้ว
ตามมี ทองทองทองเขาถือกันกระตูบละทอง <laughs>
อยู่ตกอยู่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
มามาเฮ้ยเฮ้ยไปยังอ่ะ มานี่มาหาน้องไหม
อืม
เอาพญาอุดถอยเครื่องฮอนด้าบ้างไดวะ
จอบร้อยจอบร้อยแต่หยาเขาอุ่นตัว
ถอยเครื่องฮอนด้าแล้วล่ะสิบ่ใคร เฮ้ย
แสดงว่ามือมืออื่นหมอก็ให้ไปอีกตินี่ มืออื่นเขานัดย้ำใดบัดนี้ นัดย้ำเต้า โอ้
ไปตามหาไว้
โอ้โห อาบน้ำไม่ไม่เกียกขี้ดินออกหลอกอำล้อมเลยเอา เออ
มือหยาแจกมากพอดีเลย ตอนเห็นมาตามไปเอาไปเอาเลยบ้าน ไปได้เนาะ
น้องบ่ถึงได้นั่นถึงบ่
เรียนโอ้ลาดหยามากมัน ไปที่เด็กเด็กเดียว ไปบ่ได้เลยนี่แน่ ไป ไปโอ้ เว้นภาพขึ้น ตามตามหยา
เศร้าเมื่อยบ่บัดนี้
เข้ามือเข้ามือมาเข้ามือ
<laughs>
งานไว้ เป็นมาตรวจแล้วมันเฮาหาย
มันหายใจบ่อิ่มเนาะ ยามเฮ็ดงานมันก็เมื่อยคือว่า
ว่าเฮ็ดงานคือจังแต่ก่อนมันแต่เฮ็ดงานมัน งานหนักมันบ่ได้
เฮ็ดงานหนักบ่ได้
แม่นว่าเฮาจังเฮาเขาหยังขึ้นเราพูดในเรางาน
ไปแล้วไปแล้วไปใส่อีกนั่น ฮะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสิไปน้ำพ่อติ
เขาจะไปตัดหญ้า
พ่อสิไปตัดหญ้า
นึกว่าเจ้าแล่นออก ไปขึ้นรถไปตัดหญ้าไปพอพอเฮ็ดงานบ่ได้
เฮ้เขาว่า ไปเลยพากันไปตัดหญ้าเลย
ขึ้นรถ ไป
เอาเอาเอาเขาเอิ้นท้องเอิ้นเพชรได้ละเขาไม่ได้เอิ้นปี <laughs> เฮ้ยก็ย่างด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 งมาเถอะ
ขึ้นรถขึ้นรถทอง
คุณคุณนายขึ้นรถแล้ว
ไปไป
เร็วๆแม่เพชรเอ้ยบ่ทันเขาได้เขาสิไปก่อนได้
โอ้
เร็วๆเร็วๆ
โต ขึ้นยาก
เอ้ยนักดากท้องว่ะ
ไปเพชรขึ้นทั้งหน้าทั้งหลัง
<laughs> อย่าเพชรต้องหาคนอุ้ม เพ <laughs> ชรขึ้นบ่ได้
อุ้มเล็กเข้าหน้ารถนะครับบ่น
อุ้มที่นั่งหลังอุ้มว่า อุ้มก่อนนั่งหลังจ้า โอ้ย ลำอ้อยเกือบถึกแม่
หลานมันเด็กแม่ก็ไปหาเงินเด้อสิก่อน ก็พอเราบ่ได้เลย ซึบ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 ไว้ไปตัดหญ้าอยู่
เฮ้ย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  อยู่น้ำพี่ปีนี่ละ พ่อกับแม่เขาไปตัดหญ้า เอออ่อนพี่ละบัดนี่ พี่ปีอยู่กับหนูแน่เด้อพี่ปี อยู่เป็นหมู่หนูแน่เด้อ พ่อกับแม่ไปตัดหญ้าแล้วมีต้องมีตังมีเพชรไปเบิดเลย พี่ป่ายว่าท่านเลิกเรียนมาบ่ สิสูงต่อพี่ล่ะ ขนาดพี่ยืนหม่องสูงได้นี่หม่องธนูโอ้ก็ตดใจดังซะเนาะ ได้ไปเฟียเขาคักแต่ อืมเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ ขั้นนี่น่ะถูถูเออ เออพี่ปีเป็นเสาให้หนูเนี่ยจ้าเออเอา ถูกันก็ละเตือ อืมอืมถ้าเป็นน้องนโมนี่โบข้างหน้านี่คงสิบ่อยู่ได้ฮอดปานนี่ละเด้ถอดให้พี่เรียบร้อยแล้ว แต่นี่สาวอุ้มเขาก็เคยแต่งสวยนะคะเขาเลยบ่ถอดให้กันนะคะโบนี่แซ่บบ่บ่
ใส่ใส่ก่อนถอย
อ้อยหมดแล้วอ้อยไม่น้องอีก
ถอยไปขึ้นมือถอย
<laughs> อ้อยหมดแล้วสิแปลอ้อยไม่น้องว่าสัน
เห็นไหมเห็นไหม
สำรวจอยู่บัดนี้โอ้ยตาย
อ่ะ
ไปแล้วไปแล้วอย่าไปหาผู้บ่าวเด้อผู้บ่าวบุญคล้องได้นั่นอยู่นั่นนั่น
เอาไว้ออกไปยังก็เอาไปว่างถึง
อืมสั่งลาดตะเวนได้เนี่ยเฮ้ยเบิ่งท่าเขายืนกินเนี่ย
กลับไปกลับมาก็มาเอาล่ำเก่า
อืมมาเอาทิ่มไม่น้องแล้วไปใส่ก็ยางวนอยู่โอ้ไปใส่
เออไปยังถอยไปกินเจ้าอมกันเลย
ไปไปอย่าไปดึงแม่เหม็นอย่าไปดึง
ถึงว่าแม่สิถอยมา
โอ้โหโอ้สิว่างยาแม่บอกฮะไปดึงพักจะอมนั่นฮะโอ้ยเอาไว้ให้แม่ไข่ทอดใส่ไข่
ไปไปไปมา
โอ้ยเอาจนได้
ไปบายปากแม่
<laughs> แซ่บปะนั่นเตกินผักชะอมแล้วจังค่อยไปกินไข่ตามหลังเตไปถอดน้ำทอง <laughs>
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะแม่แม่เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายจ้า
มานี่มานี่ ก็นอกแม่น้องก็ยืนกิน เอาจ้ากันเลยจ้ากันเลย
อาจ้ากันเร็วเร็วคนไหนสิจ้าเร็ว
จ้ากันจ้ากันจ้ากันใจสวยเสียงด้วยเสียงด้วยเสียงเสียง
เสียงก่อน
เสียง
ใส่ผู้ใดสิจ้าเอาเร็วเร็ว
เสียงใจสวยเสียงด้วย
เอาคนใดสิจ้าจ้ากัน
เสียงด้วยเสียงด้วยเสียง
เสียงเลย
เสียงโอ้ย
ขาบอ้อยอยู่
หน้าข้าปากเอาเสียงเลยเสียงเลยเสียงเลยเสียงเอาคนนี้สิมีเสียง
สามชั่วโมงผ่านไป
เสียงเสียงเลยเสียงเสียงใจสวยใจสวยเสียง
บ่งึดจักเม็ด <laughs>